สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาเก็บผักกาดขาวปลีกัน นี่ นี่ไง ดูมด มดดำเยอะเลยค่ะเพื่อนๆ ถ้าเราไม่เก็บนี่เพลี้ยเต็มเลย เอาไปต้มจืด โอ้ยหนักดีจังเลยนะ หัวละกิโลเลยนะเนี่ย โอ้ เราก็ปลูกได้เหมือนในตลาดเขาอยู่เนี่ย ขาวปีพันหนักค่ะเพื่อนๆ นี่ น่าปลูก ถ้าเราไม่เก็บนะ เขาจะมีเพลี้ย เพราะว่าไอ้มดมาแล้วเนี่ย มดดำ มดดำเนี่ยตัวขนเพลี้ยเลยเพื่อนๆ เนี่ย จะมี เนี่ยเริ่มจะมี ไม่เป็นไรนะ ล้างๆออก แล้วเราก็ ทำใจหน่อย ก็กินผักปลอดสาร ที่ไม่มีหนอนไม่มีอะไรเนี่ย มัน มันหนาว มันหน้าหนาว ถ้าปลูกหน้าร้อนนะ รับรองเลย ไม่เหลือ นี่ค่ะเพื่อนๆ ใครที่จะกินผักนะ สมมติว่าไม่ได้ปลูกเองนะคะเพื่อนๆ สมมติว่าซื้อจากตลาดเนี่ย เราต้องกินผักที่มัน ปลูกง่ายในฤดูกาลนั้นๆนะ ถ้าช่วงนี้เราซื้อผักไอ้ขาวปีพวกสลัดพวกอะไรกิน เออ ก็ ก็ ล้างแล้วก็กินได้อยู่ คิดว่าไม่ค่อยได้นั่น แต่สำหรับหน้าฝนเนี่ย ถ้าจะกินขาวปีนะ แล้วก็กะหล่ำปีนะ เราไม่กล้าซื้อกินเลยอะ เพราะว่าเราลองปลูกดูแล้วค่ะเพื่อนๆ ลองปลูกดูแล้วว่ามันยากมาก มันยากมาก มากที่สุดในโลกเลยอะ เราต้องเข้าไปในกินเฮาส์ เออ เราเข้าไปในเฮาส์นะ มันยังเข้าไปได้อะ คิดดูในเฮาส์ที่เราคุมตาข่ายสีขาวอะค่ะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นแล้วเราปลูกกินเองดีที่สุดเลย ถ้าจะซื้อจากตลาดเราก็ต้อง มีมาตรการในการล้างให้แบบสะอาดเลย ถ้าเพื่อนๆคนไหนมาลองปลูกผัก ผักดูแล้วจะไม่กล้าซื้อผักตลาดกินน่ะ เรารับรองได้เลย เพราะว่าเขาจะ เขาก็คงจะ เขาคือว่าเนาะ เขาก็ เกษตรกร เขาก็ต้องมีสินค้าที่ดีส่ง ตลาด ถ้าไม่ได้ผลผลิตเขาก็เจ๊งเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วนิดๆหน่อยๆที่เราแบบว่า เราปลูกกินเองได้ค่ะเพื่อนๆ อย่างเช่นผักไอ้ พวกที่เราใช้อยู่ประจำมีหอม มี ขึ้นช่าย แล้วก็มีสะระแหน่ มีไอ้ใบเนี่ยใบมะกรูดเห็นไหมใบมะกรูดแล้วก็ ขิงกระชายพวกที่เป็นเครื่องเทศน่ะ เราใส่ในกระถางใน ไอ้ปลูกไว้ข้างบ้านเราก็ได้ค่ะได้กิน เพราะว่าเราจะหยิบจับมาใช้ในการทำอาหารแต่ละเมนูเนาะวันนี้มียำเราก็วิ่งไปเก็บไอ้หอม วิ่งไปเก็บ ใบ ไอ้ขึ้นช่ายวันนี้มีต้มยำก็มีข่าตะไคร้โหระพาอย่างเงี้ย มันก็ต้องใช้พวกเครื่องเทศอยู่แล้วไม่ใช่ว่าเราจะ ฝากชีวิตฝากเมนูไว้กับตลาดเลยอย่างนั้น ก็เนาะบางทีเพื่อนๆที่ชอบทำเกษตรชอบชอบปลูกเองก็เข้าใจ เนาะ เราก็ ใจรักอะ่ะเราก็ปลูกเองกินเองอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยผลผลิตก็ออกมาดีอยู่นะไม่ใช่ว่าอินทรีย์แล้วมันจะไม่ได้ผลนี่ค่ะเพื่อนๆ หนักมากเลยเนี่ยน่าจะกิโลหนึ่ง แล้วแต่สายพันธุ์เนาะพันธุ์นี้น่าปลูกอืม วันนี้เราก็มีกระหล่ำปีที่จะมาลง แล้วก็มี ถั่วพลูดู ถั่วพลูเรา จะไปไว้ไหนดีเรายังนึกไม่ออกเลย อันนี้เหลืออยู่นะคะเพื่อนๆเหลืออยู่สี่กอเอาไว้กิน เอาไว้กินวันหน้า วันนี้เก็บมาแค่หัวเดียว แล้วก็จะไปเก็บ ถั่วด้วย วางขอที่วาง ถั่วยังเก็บได้ อยู่ รอบสุดท้ายก็ยังมีให้หลงเหลือ กินได้ยาวนาน ชิม อือหือฟังเสียง กรอบหวาน อืม เก็บสลัดคอสแล้วนี่ สลัดคอสปลูกง่าย เก็บไม่ต้อง ไม่ต้องเลย ดึงออกทีละไอ้นี่ก็ได้เก็บเป็นหัวหัวไปเลยเพราะเขาปลูกง่าย เนี่ยกำลังกรอบอร่อยเลย คอส ทำสลัดกิน วันนี้มืดแล้วค่ะเพื่อนๆมืดแล้วมืดแล้ววันนี้ขอตัวไป รดผักก่อนนะคะสวัสดีค่ะ